สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง YouTube Apple Hnusiri วันนี้ เราพาน้องแอมแปร์กับน้องออฟโป้มาเล่นที่สนามโรงเรียน นะคะ บรรยากาศรอบๆมีน้องๆเขามาเล่นด้วย ว้าว น้องออปโป้ยังค่อนข้างกลัวสไลเดอร์อยู่นะทุกคน เอามา ลงมาเลย นั่งเลยครับ นั่งเร็วออปโป้นั่งเร็ว ไปเลย ปิ้วปิ้วปิ้วลงมาแล้ว อุ้ย ไม่เป็นไร ลุกขึ้น อ่าขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ รอน้องด้วย จับมือจับมือจับมือกัน ลงมาเลย ชอบเริ่มชอบแล้วทุกคนเริ่มชอบ อันนี้นะม้ากระโดดเอ้ยอะไรวะ เขาเรียกอะไรไม่รู้อีกอย่าง เริ่มติดใจนะทุกคน เริ่มติดใจสไลเดอร์ พอเล่นเป็นชอบใหญ่เลย อันนี้มีอันนี้มีรถไฟด้วยนะทุกคนมีรถไฟ อันนี้ที่เรานั่งอยู่จักรยาน มีของเล่นเยอะแยะ แต่ชอบอยู่อย่างเดียว เล่นคนเดียวก็ได้แล้วนะทุกคนตอนนี้ ไปแล้ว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  ขี่ชิงช้ากันจ้า